ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเลยทุกคนนะครับ มาสู่คลิปที่ สิบเท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบสี่แล้วมั้งเนี่ย ถ้าครูจำไม่ผิดนะ คือมาได้ไกลพอสมควรแล้วนะครับเรียนเรามาอยู่ตัวอย่างที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ในเอกสารหน้าที่ สิบแปด เราค้างเรื่องของสมการเศษส่วนของพหุนามไว้ มันยังเหลืออีกข้อหนึ่งที่ยังไม่จบนะ คลิปนี้ขอข้อเดียวแบบ กระชับฉับไว ถ้าใครพอเข้าใจแล้วนะเรียนหยุดไว้ตรงนี้นะครับ กด stop ไว้แล้วลองฝึกทำเองก่อน แล้วค่อยมาตรวจคำตอบทีหลัง หรือค่อยๆเรียกว่าหยุดไว้ก่อนทำสองสามบรรทัด เริ่มไม่แน่ใจเปิดดูสองสามบรรทัด เปิดดูแบบนี้จะถือว่าได้ผลยอดเยี่ยมเลยนะ อ่าโอเคครับ หรือใครทำเสร็จแล้วจะมาตรวจคำตอบนะ ตอนนี้ก็ว่ากันไปนะครับ มาลุยกันในคลิปนี้ครับ เศษส่วนของพหุนามครับ ข้อนี้ครับ จงหาเซตคำตอบของสมการที่โจทย์ให้มาปั๊บ เอ่อเหมือนเดิมเป้าหมายเราคืออะไร ดูว่าแต่ละฝั่งอ่ะมันอยู่ในรูปผลสำเร็จของเศษส่วนของพหุนามหรือยัง ถ้ายังอย่างเช่นข้อนี้ยังถูกป่ะเพราะมันทำไมกันอยู่ครับ เออมันบวกกันอยู่ เราต้องทำฝั่งซ้ายเสร็จก่อน หลังจากนั้นค่อยไปโยกฝั่งขวามาให้เหลือแค่อะไรครับ เหลือแค่ศูนย์ โอเคนะ อ่าค่อยๆแกะไปครับ ตัวแรกครับสี่ส่วนด้วย x กำลังสองลบหนึ่ง บวกด้วยสองส่วน x บวกหนึ่ง กาละครั้งหนึ่งเคยเรียนเอาตัวนี้ก่อนเรียนชืบชืบ x กำลังสองลบหนึ่งไอตัวนี้คืออะไรครับ ไอตัวนี้คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอะไรครับ มันคือ x ลบหนึ่งหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง แสดงว่าตัวนี้มันคือตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจับสองตัวนี้คูณกันอะไรที่ยังขาดอยู่ครับครูเขียนแบบนี้ได้ไหม ชืบ ชืบ x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกหนึ่งคิดตามครูครับ กระจายมาเรียบร้อย ก้อนนี้ มันมีครบแล้วใช่ป่ะที่ตัวส่วนคือตรงนี้ ถ้าเราเปลี่ยนรูป เพราะฉะนั้นสี่ทำไมครับ ไว้เหมือนเดิมครับ บวกด้วยบวกด้วยคิดตามครูครับ ไอตัวนี้มีเฉพาะ x บวกหนึ่งแสดงว่ามีเฉพาะตัวนี้ต้องคูณอะไรเข้าไป คูณ x ลบหนึ่งเข้าไปนั่นเองถูกต้อง สองคูณกับ x ลบหนึ่งเข้าไป โอเค เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองอ่ะ ลบตัวนี้ออกเพื่อความสวยงามนิดหนึ่งเรียน ชืบอ่าโอเคชืบ ไปต่อ เพราะฉะนั้นทำอะไรต่อครับ คูณกระจายเข้าไปใช่เปล่าสี่คูณไว้เหมือนเดิมนะสี่คูณไว้เหมือนเดิม คูณกระจายอะไรอาจารย์คูณสองเข้าไปสองไปคูณ x กลายเป็นบวก สอง x คูณกระจายเข้าไป เอาสองไปคูณกับลบหนึ่งกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นลบสองครับ ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกหนึ่งเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง โอเค ไปกันต่อ สอง x ไว้เหมือนเดิม อ่ะคุณลงมาบรรทัดนี้ดีกว่าเพื่อความสวยงามนิดนึง สอง x เอาไว้เหมือนเดิมครับ เอาตัวเลขไปบวกครับสี่ไปเจอลบสองครับเหลืออะไรครับ เหลือบวกสองครับ ชื่อส่วนด้วย x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกหนึ่งเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองลูก ยังไปกันต่อครับอ่าครูขยายให้เห็นชัดๆไปไหนต่ออาจารย์เอ่อถ้าทำต่อโดยเอาหนึ่งส่วนสองย้ายมาเลยก็ได้แต่ครูเห็นตัวนี้นิดนึง ใครเห็นเหมือนครูบ้างมันทำไมได้ครับถูกต้องครับมันดึงตัวร่วมครับดึงสองออกมาครับ จาก สอง x ดึงสองออกมาก็เหลือ x เดียวจากสองดึงสองออกมาก็ต้องเหลือหนึ่งใช่ป่ะมันถึงคูณกลับมามันก็ได้ตัวเดิม อาจารย์ทำเพื่ออะไรครูเห็นตัวนี้ชื่อส่วนด้วย x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกหนึ่ง ทำไมกันได้ครับ ตัดกันได้ครับปาบปาบ อ่าโอเค เพราะฉะนั้นครูจะเหลือแค่ฝั่งซ้ายนะ สองส่วน x ลบหนึ่งใช่นะ และเศษหนึ่งส่วนสองที่อยู่ทางขวามันทำไมอยู่ครับ เครื่องหมายที่ไม่ได้เขียนไว้มันคือบวกอยู่เพราะฉะนั้นจากบวกย้ายมาทำอะไร เออย้ายมาลบลูกลบเศษหนึ่งส่วนสองฝั่งขวาเลยเหลือเท่ากับศูนย์ ใกล้เคียงความจริงแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ทำให้ตัวส่วนเท่ากันลูกจะลบกันได้เพราะฉะนั้นต้องเอา x ลบหนึ่งคูณกับสองใช่ป่ะ ไอ้ก้อนแรกเป็นสองอยู่เพราะฉะนั้นส่วนด้วย x ลบหนึ่งอยู่แล้วก็ต้องคูณด้วยสองเข้าไปครับ ลบด้วยหนึ่งมันหนึ่งส่วนอะไรมันหนึ่งส่วนสองใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมีสองอยู่แล้วก็คูณอะไรเข้าไปคูณ x ลบหนึ่งเข้าไป x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ครับ สู้ต่อไปมดแดงนิดเดียวข้อนี้สองคูณสองกลายเป็นสี่ไอตัวนี้ต้องคูณกระจายเข้าไปนะลบหนึ่งคูณกระจายเข้าไปกลายเป็นลบหนึ่ง x ก็คือลบ x เอาลบหนึ่งคูณกระจายเข้าไปที่ลบหนึ่งลบคูณลบกลายเป็นบวกหนึ่ง ส่วนด้วยเอ่อเช่นกันครับตรงนี้นักเรียนคูณกระจายเข้าไปคูณกระจายเข้าไปเอาสองคูณเข้าไปกลายเป็นอะไรลูก กลายเป็น สอง x ครับลบอะไรลบสองเท่ากับศูนย์ ไปไงต่ออาจารย์ ปึ๊บลบ x คูณเหมือนเดิมครับมันคือตัว x ครับ สี่บวกหนึ่งกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นห้าลูกบวกห้าครับ ทั้งหมดส่วนด้วย สอง x ลบสองเท่ากับศูนย์ เรียบร้อยยังครับเศษส่วนของพหุนามเรียบร้อยแล้วใช่เปล่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับศูนย์ฝั่งขวาเรียบร้อยเพราะฉะนั้นที่ตัวเศษ จับมันเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นลบ x บวกห้า จับมันเท่ากับศูนย์ทำไรต่อลูกลบ x เอาไว้เหมือนเดิมจากบวกห้าย้ายไปกลายเป็นลบห้าโอเคจริงๆมันคือการบวกเข้าถ้าพูดตามหลักการนะมันคือการบวกเข้าด้วยจำนวน ตรงข้ามตรงนี้ก็คือบวกเข้าด้วยลบห้า บวกเข้าด้วยลบห้าแบบนี้โอเคไหมครับไอ้ก้อนนี้มันจะหมดไปศูนย์บวกกับลบห้ามันก็ได้ลบห้านี่คือหลักการเบื้องต้นของสมการเลยแต่ว่าพอโตขึ้นมาเขาใช้เทคนิคกันแล้วเขาไม่พูดไอ้ concept นี้นะคือรู้ว่าท่านเองเข้าใจกันไปแล้วนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นต้องการ x เดียวลบที่มันทำไมอยู่เนี่ยมันคูณอยู่นะไอ้ที่นี้คือลบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันคูณอยู่ก็ย้ายไปทำอะไรลูกย้ายไปหารลบห้าหารด้วยลบหนึ่ง ตัดกันได้ไหมได้เพราะฉะนั้น x เดียวตัดกันชึบๆเหลือห้าครับ อย่าเพิ่งดีใจเพราะอะไรนี่คือตัวเศษที่จับเท่ากับศูนย์ต้องจับตัวส่วนว่ามันไม่ทำไมด้วยไม่เท่ากับศูนย์นั่นเอง สอง เอ็กซ์ ลบสองต้องไม่เท่ากับศูนย์ โอเคนะไปต่อ สอง เอ็กซ์ ไม่เท่ากับจากลบสองย้ายไปฝั่งนู้นก็กลายเป็นบวกสอง สอง เอ็กซ์ สองตัวนี้มันคูณอยู่เพราะฉะนั้นย้ายทำอะไรลูกย้ายไปหารก็ต้องไม่เท่ากับสองหารสอง สองหารสองตัดกันชึบๆเหลืออะไร เหลือหนึ่งครับ x เดียวต้องไม่เท่ากับหนึ่ง โอเคเพราะฉะนั้น คำตอบคืออะไรครับคือห้ามันไม่เท่ากับหนึ่งอยู่แล้วใช่ป่ะห้าไม่เท่ากับหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เซตคำตอบ ของข้อนี้นะเซตคำตอบคือ เซตของห้าครับ จบครับ สุดยอดถ้าใครทำได้แล้วถูกแบบเป๊ะๆถือว่าเข้าใจมากเลยนะเพราะว่าโจทย์ข้อนี้มันมันค่อนข้างจะโอเคเลยโดยเฉพาะตัวส่วนที่ทำผลต่างกำลังสองนะครับโอเคคลิปนี้สั้นๆได้ใจความเอาไว้เท่านี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้คลิปต่อไปคลิปนี้เท่านี้ครับบ๊ายบายเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ